สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนตุลาคมปี 2565 ของผู้ที่เกิดในลัคนามีนค่ะ แต่หากท่านใดนะคะที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมีน รับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันเนาะ ช่องของเรานะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยกับปฏิทินสุริยญาติเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาเนาะ แล้วก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาล่ะในส่วนดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนามีน ราศีมีน แม่หมอก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโอกาสดีๆสิ่งดีๆจะยังเป็นของคุณอยู่ไปเกือบตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะย้ายออกจากการโคจรร่วมกับดาวมฤตยูแล้วค่ะ ดาวอังคารจะหายจากการเป็นประนะคะ ก็แปลว่านะ ดาวการเงินจะมีกำลังที่เข้มแข็งมากขึ้นค่ะก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของเงินทองที่มันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในวันที่ 3 ตุลาคมอีกเหมือนกันค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายราศีอีกเหมือนกันนะคะ จะย้ายมาโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ กับดาวศุกร์นะคะ ในราศีตรงข้ามกับลัคนาราศีเกิดของคุณด้วยก็ย่อมจะส่งผลดีนะให้กับชาวมีนนะในเรื่องของโอกาสนะคะ ผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนนะคะทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคศัตรูได้ ส่วนดาวศุกร์นะคะ ดาวตัวแทนความรักแล้วก็เป็นตัวแทนของการเงินนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในช่วงตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนะคะ แล้วก็จะสถิตอยู่โคจรอยู่ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมค่ะทีนี้พอดาวศุกร์เล็งลัคนานะคะ ก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของเมตตามหานิยม ความที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้าง และดาวศุกร์ที่โคจรร่วมกับดาวพุธ ดาวคู่ธาตุน้ำ ก็ยิ่งจะส่งเสริมให้คนมีนนะคะ คุณจะมีความราบรื่นในชีวิตที่มากขึ้น เหนื่อยน้อยลงกว่าช่วงกันยายนแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะจะส่งผลในเรื่องของการเงินการทองที่จะพุ่งเข้าสู่ตัวมากกว่าเดิมด้วยค่ะ 4 ตุลาคมนะคะดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเรือนการงาน ก็แปลว่าคุณอาจจะได้ทำงานแปลกๆนะคะหรืออาจจะได้ไปร่วมงานกับคนแปลกๆนิสัยแปลกๆไปทำงานต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะบางครั้งบางคราวพระเกศในเรือนกัมมะก็อาจจะแปลว่าคุณจะได้ไปร่วมงานบุญงานกุศลทำบุญในช่วงออกพรรษาก็ได้ค่ะส่วนดาวอาทิตย์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอาริปัญหาอุปสรรคศัตรูนะคะก็จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะในวันที่ 18 ตุลาคมก็ถือว่านะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นจังหวะที่ศัตรูจะแพ้ภัยอุปสรรคปัญหาจะหายไปค่ะหรือจะเป็นตัวเราเองนี่แหละที่จะมีไหวพริบมีสติปัญญาสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคศัตรูได้โดยง่ายใครก็ตามที่อาจจะมาพูดจาว่าร้ายทำลายคุณนะคะจะแพ้ภัยตัวเองในที่สุดค่ะดังนั้นนะชาวมีนคุณจะเห็นได้เลยนะคะว่าดวงดาวทั้งหลายนะคะจะยังเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณนะไปเกือบตลอดทั้งเดือนตุลาคมเอาล่ะเพียงแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนะคะดาวพุธกับดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะเช่นกันก็แปลว่านะหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปชีวิตอาจจะแผ่วลงมาบ้างตกลงมาบ้างนะเมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนกลางเดือนเนาะและคุณก็อาจจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไว้ด้วยค่ะถ้าตัวเราไม่ป่วยเองก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ใดๆก็ตามนะสิ่งที่จะโดดเด่นเห็นชัดของคนมีนนั่นก็คือดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จของคุณนะจะกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วค่ะหลังจากที่โคจรถอยพักองศามานานหลายเดือนนับตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวเสาร์จะกลับมาเดินหน้าได้แบบมั่นคงอีกครั้งแปลว่าโชคลาภความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตของคุณจะค่อยๆเด่นชัดขึ้นมาชาวลัคนาราศีมีนท่านใดก็ตามนะถ้าอยากจะคิดอยากจะลงมือทำอะไรนะช่วงปลายเดือนก็จะมีโชคเข้ามาทำให้คุณสามารถที่จะจัดการได้นะถือว่าโชคใหญ่มาถึงแล้วความสำเร็จกำลังจะกลับมาเป็นของคุณอีกครั้งแล้วนะคะชาวลัคนาราศีมีน ในด้านการงานถึงแม้ว่าดาวการงานของคุณจะโคจรถอยหลังนะคะแต่ว่าในเดือนนี้นะคุณจะได้แรงอิทธิพลจากดาวคู่ธาตุน้ำนั่นก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์นะที่ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาทำให้การงานจะมีความลื่นไหลสะดวกสบายมากกว่าเดิมเอาละหลายคนอาจจะไปเจองานยากนะไปเจอศัตรูไปเจอคู่แข่งขันก็จริงแต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาและสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคศัตรูได้สำหรับคนสมัครงานนะถือว่ายังเป็นโอกาสที่ดีจะได้งานอย่างที่ตั้งใจจะได้บริษัทที่มั่นคงปลอดภัยนะหรืออาจจะได้ตำแหน่งข้าราชการที่หวังเอาไว้นะคะ คนทำงานประจำช่วงนี้จะได้รับคำชมนะคะ บางคนจะได้เลื่อนขั้นได้ปรับตำแหน่ง ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะ ช่วงนี้งานจะล้นตัวจนไม่มีเวลามาคิดเรื่องอื่นค่ะ การพูดเจรจาค้าขายนะ ปิดงานปิดบิลลูกค้าช่วงนี้ค่อนข้างดี ใครที่เป็นนายหน้าค้าขายเป็นเซลล์ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะ แต่ก็คุ้มกับค่าคอมมิชชั่นที่จะได้มา ถือว่าเป็นจังหวะที่ยิ่งทำก็ยิ่งรวย ยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังแล้วล่ะค่ะ และคุณยังมีดาวศุกร์ไปโคจรเล็งลัคนาอีกด้วย ดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าได้แล้วนะ ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เงินทองพุ่งเข้าใส่ตัวอีกครั้ง จะหาเงินได้ง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา หลายคนจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงิน จะได้เงินจากเพศตรงข้าม หรือหุ้นส่วนก็ได้ค่ะ บางคนก็จะได้ลาภได้ทรัพย์โดยเสน่หาคนมีแฟนแฟนจะเปย์นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ข้าวของมีราคาจากคู่รักของคุณค่ะ หรือหากท่านใดนะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดมีปัญหาขัดสนหมุนไม่ทันยังไงก็ตามนะ ช่วงนี้จะมีปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดผ่านวิกฤตได้ และการที่ดาวเสาร์ขยับเดินหน้าอยู่ในภพลาภะก็ส่งผลให้คุณจะมีลาภมีผลมีโชคในการหาเงินเข้ามา และก็สามารถที่จะจัดการบริหารค่าใช้จ่ายมีเงินใช้หนี้ใช้สินด้วยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิเล็งลัคนาในเรือนชะตาร่วมกับดาวศุกร์ ดังนั้นนะคะในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของเพศตรงข้ามนะช่วงนี้ถือว่าความรักค่อนข้างที่จะหอมหวานมากกว่าปกตินะคะชาวมีนคนโสดนะคะระยะนี้เสน่ห์แรงมีตัวเลือกเยอะอาจจะได้ไปพบเจอคนสวยคนหล่อผ่านเข้ามานะคะส่วนคนมีคู่ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากเลยบางคู่จะมีแผนร่วมกันในการที่จะสร้างความมั่นคงขยับขยายครอบครัวนะเช่นการที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถนะคะบางคนก็จะได้เงินจากคู่ครองได้เงินจากคนรักได้เงินจากหุ้นส่วนด้วยค่ะหรือจะเรียกว่าจะได้ทรัพย์โดยเสน่หาก็ว่าได้ดังนั้นนะคะโดยภาพรวมนะคะแม่หมอมองว่าความรักในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างที่จะดีและมีความมั่นคงค่ะชาวลัคนาราศีมีน ในด้านสุขภาพ ช่วงเดือนนี้ขอให้ระวังเกี่ยวกับญาติพี่น้องแฟนหรือว่าคนรักอาจจะเจ็บป่วยนะคะด้วยโรคแบบของคนที่อยู่ดีกินดีกว่าปกติค่ะเช่นอาจจะเป็นเบาหวานอาจจะเป็นความดันนะคะอาหารจะเป็นพิษนะคะหรือว่าค่อนข้างที่จะจุกเสียดแน่นท้องเพราะกินเยอะเกินไปก็ได้และในช่วงปลายเดือนนะคะด้วยความที่ดาวเขาก็จะไปโคจรรวมกันอยู่ในมรณะเนาะดังนั้นคุณอาจจะได้ไปพบเจอมิตรสหายเก่าๆนะคะไปเจอหมู่ญาติในงานศพนะคะหรือบางทีอาจจะได้ไปเยี่ยมคนป่วยในโรงพยาบาลก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์ไม่ค่อยดีลูกน้องลูกหลานไม่เป็นอย่างใจ จะได้แก่วันที่ 6 7 20 21 25 และวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Ace of Cups 5 คทา และ The Sun เอาละค่ะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพอคุณเปิดตัวมาด้วยไพ่1ถ้วยนะคะ ก็แปลว่าจะมีบรรยากาศของความสุขความสบายใจนะคะ การที่คุณจะได้มองเห็นความหวังครั้งใหม่ เห็นโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะ หลายคนอาจจะได้งานใหม่ไปเจอความรักใหม่นะคะ หรืออาจจะได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตก็ได้ค่ะเพราะอย่างน้อยที่สุดนะ คุณมีดาวคู่ธาตุน้ำมาโคจรเล็งลัคนา ก็ย่อมจะส่งผลให้เกิดความราบรื่นในชีวิตที่มากขึ้นเนาะสำหรับไพ่5คทาที่เข้ามานะคะ โดยมากก็จะหมายถึงเรื่องของงาน เรื่องของภาระที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ ทีนี้พอจับได้ใบนี้เข้ามาก็แน่นอนค่ะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเข้ามา และเดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนอริก็เล็งกับดาวประจำตัวของคุณด้วยเนาะ ก็อาจจะทำให้บางครั้งบางคราวมันอาจจะมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับการทำงานนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาขัดขวางให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่มันยากขึ้น หลายคนก็อาจจะไปทะเลาะไปผิดใจกับคนรอบข้างก็ได้ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ พอหลัง 18 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวอริจะโคจรเป็นมรณะ แปลว่าอุปสรรคศัตรูจะถูกขจัดปัดเป่าออกไป และไพ่ใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ นั่นก็คือเดอะซัน ซึ่งเป็นไพ่ที่หมายถึงความโชคดี หมายถึงชัยชนะ ความสุข การเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนคะ สุดท้ายแล้ว เมื่อคุณผ่านความยากลำบากในชีวิตนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ จะสมหวังในสิ่งที่รอคอย คุณจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งขัน และแก้ไขปัญหาที่ต้องเจอได้ในท้ายที่สุดนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลานะช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ